เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนต่อจากสัปดาห์ จากคราวก่อนนะครับ คราวก่อนเนี่ยเราจบกันไปในเรื่องของ แบบฝึกหัดที่5เนาะในคราวก่อนใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ย เราจะมาเริ่มการเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับการเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับเราเอามาเขียนทำไมนะครับ การเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับจะนิยมนำมาเขียนแทนจำนวนที่มีค่ามากๆนะครับหรือ เป็นจำนวนที่มีค่าน้อยมากๆนะครับ ซึ่งนะครับเราจะเขียนให้มันอยู่ในรูปนี้นะครับ a คูณ10ยกกำลัง n นะครับซึ่ง a จะมีค่าอยู่ระหว่าง1แต่ไม่เกิน10เท่ากับ1ได้นะครับแต่ว่าไม่เกิน10นะครับค่าของ a และก็ n เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มเนาะอาจจะเป็นได้ทั้งจำนวนเต็ม เต็มบวกและจำนวนเต็มเต็มลบนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าจงเขียนจำนวน234000ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าค่า a เนี่ยจะต้องมีค่าไม่เกิน10แต่จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ1ใช่ไหมครับ เวลาเราเขียนเนี่ยอย่างตัวอย่างนี้นะครับเราเห็นเนาะว่ามันคือจำนวนนี้นะครับขอเขียน แยกออกมาอยู่ด้านข้าง ซ้ายมือนะครับ โอเค พี่เขียนเป็นจุดศูนย์อย่างนี้ ก็คือความหมายเดียวกันนะโอเคไหมทุกๆจำนวนนะครับที่เป็นจำนวนเต็มจะต้องมีจุดศูนย์อยู่เนาะอย่าง1อย่างเงี้ยนะครับเวลาเขียนก็เขียนเป็น 1.0 ก็มีค่าเท่ากันนะครับ เวลาเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะต้องใช้การเลื่อนจุดทศนิยมมาช่วยนะครับ อย่างตัวอย่างข้อนี้นะครับเราเห็นจุดทศนิยมอยู่ณตำแหน่งนี้เนาะเวลาเราจะเลื่อนนะครับเราจะเลื่อนไปทีละ9นะโอเคไหม เลื่อน อย่างตัวอย่างข้อนี้นะครับเราจะต้องเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือเนาะก็จะกระโดดเป็น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งเห็นไหมครับ อันตรงนี้ก็จะกลายเป็น 2.34 คูณด้วย10จำนวน n นะครับยกกำลัง n เนาะ n คือจำนวนครั้งที่จุดมันกระโดดไปอันนี้กระโดดไปทั้งหมด1 2 3 4 5 5 ครั้งใช่ไหมครับก็แสดงว่ายกกำลังด้วย5นั่นเอง นี่คือ ตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ เห็นไหมตัวอย่างมันก็จะตรงกันเลยใช่ไหมครับกำลัง5เหมือนกันเลย ต่อไปนะครับ จงเขียนจำนวน ข้อนี้นะครับตัวอย่างนี้จะแตกต่างจากตัวอย่างข้อข้างบนนะครับตัวอย่างข้อข้างบนเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยเห็นไหมทศนิยมเนี่ยมันอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ แต่ในส่วนของตัวอย่างที่2เนี่ยทศนิยมมันอยู่ ข้างหน้านะครับถ้าให้เราสังเกตเนี่ย ถ้ากระโดดไป อันนี้นะครับอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะ2 3 4 0 0 0ใช่ไหมครับ จุดศูนย์แบบนี้เนาะถ้ากระโดดไปแบบนี้เราจะเรียกว่ากระโดดไปข้างหน้านะครับ กระโดดแบบนี้เราจะเรียกว่ากระโดดไปข้างหน้าโอเคไหมแต่ถ้ากระโดดมาฝั่งขวาเราจะเรียกว่ากระโดดมาข้างหลังนะครับ กระโดดมาข้างหน้ากับกระโดดไปข้างหลังแตกต่างกันนะ ดูนะครับอย่างข้อนี้เราเห็นทศนิยมอยู่นะตำแหน่ง นี้ใช่ไหม เวลามันกระโดดนะครับก็จะกระโดด1 2 3 4 5กระโดดไปหาตัวเลขเนาะ ก็จะเป็น 5.67 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่ครับ อันนี้จะไม่ใช่ยกกำลัง5แล้วนะโอเคไหมถ้ากระโดดไปข้างหน้าก็คือกระโดดไปฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะยกกำลังบวกนะครับแต่ถ้ากระโดดไปฝั่งขวามือจะยกกำลังเป็นลบ นี้นะครับเอาง่ายคือกระโดดไปข้างหน้าเป็นบวกกระโดดไปข้างหลังเป็นลบ ถ้าเปรียบเทียบการทำงานก็ ถ้าเราอยากมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้ามั่นคงใช่ไหมครับเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากมีหน้าที่การงานที่ถดถอยก็คือติดลบอะครับถดถอยเราก็ต้องเดินไปข้างหลังอย่างข้อนี้ครับ มันเดินไปข้างหลังใช่ไหมหน้าที่การงานของมันก็เลยต้องติดลบแค่นั้นเลยนะครับกระโดดไปข้างหน้าและกระโดดไปข้างหลังเท่านั้นเองเดี๋ยวเราลองมานับพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ทศนิยมอยู่ตรงนี้เนาะ1 2 3 4 5นะครับทศนิยมจะกระโดดไปสิ้นสุดในจุดไหนอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับแต่ว่าในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ย ถ้าเราเขียนตรงนี้ก็จะกลายเป็น 5.67 เนาะคูณ 10 กำลังลบ5แบบนี้ใช่ไหมครับกระโดดไป 5 ครั้ง ทำไมถึงต้องเขียนเป็น 5.67 เขียนเป็น 56.7 ได้ไหม สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับถ้าเรายังจำได้จากนิยามข้อเมื่อกี้นะครับอันนี้มันจะเขียนอยู่ในรูปของ a คูณ 10 ยกกำลัง n a จะมีค่ามากกว่าเท่ากับ 1 แต่มีค่าน้อยกว่า 10ถูกไหมครับ ถ้าเขียนเป็น 56 มันมีค่า มากกว่า 10 เพราะนั้นมันจะไม่ตรงกับนิยามเขาก็เลยต้องเขียนให้มันอยู่ ในค่าไม่เกิน 10อะครับ ค่าตัวเลขตรงนี้นะครับจะต้องมีค่าไม่เกิน 10 แต่ต้องมากกว่า 1 เพียงเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับถ้าสมมติว่าใครตามไม่ทันกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ พี่ๆเนี่ยจะมีคลิปย้อนหลังให้เนาะสมมุติว่าเราเห็นจำนวนเต็มแบบนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ไว้ก็คือจะต้องมีทศนิยมอยู่ข้างหลังแบบนี้เสมอนะครับ อย่างตัวอย่างข้อนี้นะครับเราจะต้องกระโดดไปหาตัวเลขให้มันกลายเป็นตัวเลขหลักเดียวใช่ไหมครับ ปึ๊บโดดไป1 2 3 4โอเค เป็น3ใช่ไหมครับคูณ10ต้องบวก4ลบ4ก้าวหน้าต้องเป็นบวกนะครับ บวก4แบบนี้หรือเราจะไม่เขียนเป็นบวกก็ได้เราเขียนเป็น4แบบนี้ไปเลยนะครับ ส่วนข้อนี้นะครับเราต้องคล่องขึ้นแล้วนะเราต้องเดาได้1 2 3 4 5 6นะครับ กระโดดมา6ครั้ง ข้อนี้เอาอีกนะครับ1 2 3 4นะครับ นี่ก็จะเป็น 6.20981 คูณ 10 กำลัง 4 นั่นเองนะ อันนี้จะกระโดดมาด้านขวามือใช่ไหมครับ2 3กระโดดมา3ครั้งนะครับก็เป็น 5.29 คูณ 10 กำลังลบ3นั่นเองเพราะกระโดดมาฝั่งขวามือคือกระโดดถอยหลังนะครับตรงนี้จุด0เนาะกระโดด1 2 3 4 5 6 7 8 9โห10ครั้งแน่ก็จะเป็น 4.8 คูณ 10 กำลัง 10แทนที่เราจะเขียนเป็นจำนวนเท่านี้เลยใช่ไหมครับเขียนตัวเลขโอ้โหแต่ว่ามันต้องเขียนเลขศูนย์เยอะเลยใช่ไหมครับแต่ที่เราเขียนแบบนี้เนาะเขียนให้มันสั้นขึ้นเราก็จะเอาสัญญากรคณิตศาสตร์มาช่วยนั่นเองนะครับ อย่างข้อนี้นะครับเราจะกระโดดไปฝั่งซ้ายเนาะ1 2 3นะครับ เป็น 2.41722 คูณ 10 กำลัง 3 นั่นเอง ในข้อนี้นะครับข้อที่ 7 ข้อที่ 7เนี่ย เราจะสังเกตใช่ไหมครับว่า ตัวเลขของมันเนี่ยมันมีค่าไม่ได้อยู่ระหว่าง 10ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นนะครับมันจะต้องมีจุดศูนย์ข้างล่างแบบนี้เนาะ มันก็จะต้องกระโดดให้เป็นหลักหน่วยครับ1 2กระโดดไป2ครั้งใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น1คูณ10กำลัง2และตัวเดิมของมันคือ10กำลัง3เนาะ2อันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับฐานเดียวกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เป็น1คูณ10กำลัง5นั่นเองนะครับ วิธีเปลี่ยนเนาะง่ายๆเลยนะครับ อย่างข้อนี้นะครับเราก็อย่างข้อ8เนาะเราเห็นว่ามันมีจุดศูนย์อยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับก็กระโดดเป็น1 2 3 ครั้งนะครับก็จะเป็น 2.108 คูณ10กำลัง3และคูณ10กำลังลบ2อันเดิมถูกต้องไหม อันนี้คือ ที่จะ ปึ๊บรูปเดิมของมันแบบนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ คูณกันมีค่าเท่ากับ ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหม 2.108 คูณ 10 กำลัง 1 นั่นเอง ในทำนองเดียวกันนะครับ อันนี้ก็โดด 1 2 3 4 ครั้งนะครับ ก็เป็น 3.786228 คูณ 10 กำลัง 4 และคูณตัว เดิมของมันนะครับ ก็กลายเป็น 10 กำลังเท่าไหร่เอ่ย ปึ๊บ 3 นั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะ อันนี้เราก็กระโดดมาใช่ไหมครับ 1 2 3 4 กระโดดมา 4 ครั้ง กระโดด อันนี้กระโดดเดินหน้าหรือถอยหลัง กระโดดถอยหลังนะครับ อันนี้ ต้อง อย่าลืมนะครับ กระโดดถอยหลังเลขชี้กำลังจะต้องติดลบ กระโดดไป 4 ครั้งก็จะเป็นลบ4ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณตัวเดิมอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 4.509 คูณ 10 กำลังลบ 2 นั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ แบบฝึกหัดที่ 6 ของเราเนาะ แบบฝึกหัดที่ 6 นะครับ